Good morning!
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำแล้วก็ Teacher เรยานะคะ
This time you are going to learn about kinds of fresh breads.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับขนมปังนะคะ ยอดฮิตที่เด็กๆชอบทานแล้วก็คุณครูน้ำชอบทาน จะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมปังยอดฮิตกันเลยนะคะ โดนัทค่ะ
Donut,
เค้กค่ะ
cake,
พายค่ะ
pie,
ขนมปังนี้เด็กๆต้องชอบมากแน่เลยค่ะ ครัวซองค่ะ
croissant,
และขนมต่อไปนะคะ เป็นขนมปังของฝรั่งเศสค่ะ
French bread,
และสุดท้ายนะคะเด็กๆก็คือขนมปังขาวค่ะ
white bread.
ค่ะวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขนมปังหกอย่างไปแล้วนะคะ Teacher do you like this?
Yes, teacher, I like bread.
โอ้ Teacher ชอบขนมปังมากเลยนะคะ นอกจากนี้คุณครูก็ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ Do you know?
Yes, teacher, I know. Let's do it. Let's go.
Let's go! ว้าว นี่นะคะก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ค่ะเด็กๆ
Wow!
วันนี้นะคะก็คือจะให้เด็กๆระบายสีนะคะ นี่นะคะ ระบายสี
Wow!
ขนมปังหกชนิดของเราในวันนี้นะคะ ระบายสีให้สวยๆเลยค่ะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงไปด้วยค่ะ
Oh, you are going to color all the fresh bread inside, and you are going to trace and write the name of the bread.
อืม เป็นยังไงคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ
And that's all for today, kids. See you on our next video. Goodbye!
บ๊าย